รีบจองให้ทันเลยนะครับกับ Hyundai H-1 คันนี้เป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ มาพร้อมกับประตูสไลด์2ฝั่งนะฮะ ถ้าเป็นรถ MPV ที่ดูแลง่ายๆเนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะฮะ Hyundai H-1 สำหรับใครที่มีครอบครัวเยอะๆไปกันหลายๆคนเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ ไม่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ คันนี้ได้ผ่านการตรวจเช็คมาตรฐานจากเบนซ์พรหมพิสัยเรียบร้อยทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่จะต้องไปดูแลต่อเลยนะครับ คันนี้เอาไปพร้อมใช้ทุกอย่างนะฮะ แต่ท่านเอาไปใช้ก็ต้องดูแลตามระยะการใช้งานของท่านเองด้วยนะครับ ภายในตามสภาพการใช้งานเลยนะครับ รถมายังไงผมก็รีวิวแบบนั้นนะฮะ ก็จะมีตรงปีกเบาะอย่างนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะฮะ เป็นรถบ้านฝากขายนะครับ ที่นี่รายงานตรงทุกจุดไม่มีหมกเม็ดนะฮะ รถเป็นยังไงเรารีวิวแบบนั้นเลยนะครับ เบาะและประตูสไลด์เนี่ยไม่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องให้ยุ่งยากนะฮะ รายละเอียดทั้งหมดกดดูตรงเพิ่มเติมที่ใต้โพสต์นะฮะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมการรายงานรถบ้านแบบตรงไปตรงมา